สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ เฮ้ เป็นรายการที่เจาะลึกเจาะเข้าไปถึงกลืนเจาะเข้าไปถึงข้างในเจาะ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  <laughs> เจาะด้วยความสนุกสนานเดี๋ยวเราจะไปเจาะซิว่ารายการมาลัยไฟเตอร์วันนี้มีอะไรบ้างเราจะไปเจาะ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 กัน สองสามเร็วห้าหกเจ็ดแปดปักหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าหกหนึ่งเจ็ดแปด นี่ครับเป็นการซ้อมของแขกที่จะมาคล้องมาลัยนะก่อนเปิดตัวมีซ้อมด้วย
ต้องซ้อมครับเพราะว่าพวกเราต้องการความเป๊ะครับเราเราซ้อมกันขนาดนี้เดี๋ยวเคยดูของจริงครับ
เขายังร้องเพลงนี้อยู่เลยอ่ะบอกมาคืนนั้น บอกมาคืนนี้
บอกจะเอากี่ครั้ง จะบอกว่ารักฉันกี่ครั้งดี
ไม่ต้องร้อง
แต่ว่าวันนี้มาคล้องมาลัยนี่ทุกว่าจะมาคล้องใครบ้าง
ไม่
ลักษณะคนที่คล้อง
คนที่ผมเลือกเนี่ยรูปร่างหน้าตาทุกอย่างต้องเป๊ะ ใช่ครับผม
เคยคล้องมาลัยมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยถ้าคล้องมาลัยต้องความจริงต้องเป็นอาไก่ ต้องถามอาไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวมิกจะได้ขึ้นเวทีแล้วครับผม
เวลาดู
เดี๋ยวไปดูดูกัน
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งอะ
เฮ้ยแต่คุณพ่อวันนี้ Amazing มากเลยนะ
ทำไม
แบบคิดไปถึงว่าวันนี้ตีอ้วนตีอ้วนนะจะบอก
ตอน
เราจะคุยกันอยู่แค่สองคนไงคุณตั๊กทำไมอยู่นี่
เอาผมมาลงตอนนี้เอาผมมาขึ้นแล้ว
เป็นอ้วนเฉยๆอ้วน return
อาไก่ครับ
จ้า
เดี๋ยวขอพูดถึงการเต้นเมื่อกี้หน่อยฮะ
ไม่เหนื่อยเลยดูก็รู้แบบว่าไม่มีการห่อแบบว่าสบายมากโอ้ยอยากได้เต้นอย่างอีกสิบเพลงเลยอ่ะ
เห็นเห็น มากมาก
นี่จะบอกให้เลยนะไม่เคยไปเต้นที่ไหนเลยเพื่อรายการนี้เต้นครั้งสุดท้ายคือที่ลานสวนลุม
โอ้ย
เต้นแอโรบิกกับเขากับหน้าเทสโก้โลตัส
เต้นที่สวนลุมนี่หวังอะไรเปล่า
ไม่หวังจ้ะเราแค่ไปทำงาน ออกกำลังกายก่อนทำงานจะบ้าเหรอ ก็มาเต้นที่นี่ไม่ได้เต้นนานแล้ว
อ๋อไม่ได้เต้น
ช่วงโควิดด้วยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนี่พูดจริงก็เลยเหนื่อยแต่ลีลาแซบอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วแซ่บมากแซ่บ
เอาไหมไปไปหลังมาฉากไหมล่ะเราเคยมีอะไรกันจำไม่ได้เหรอ
ใจเย็นดิ โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นผู้ที่จะมาชิงชัยเอามาลัยมาคล้องคอ นะนี่ดูชมหน้าชมตาแต่ละท่านท่านแรกนี่ดูกำยำล่ำสันอย่างนี้นะฮะน้องไปสวัสดีครับน้องไปทำอาชีพอะไรครับ
ปัจจุบันนะครับก็กลางวันก็ทำอสังหาครับ
เอาแล้วมาร้องเพลงได้ไงครับ
ก็กลางคืนก็คือผมเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ร้องที่ไหนบ้างครับเนี่ย
พูดชื่อร้านได้ใช่ไหมพี่
ได้เลยครับ
โอเคสำราญเริงใจนะครับสวนสนานบางนา วาย Love You นะครับก็ไปเจอได้
แล้ววันนี้นะครับเรามีเสน่ห์อะไรที่จะมาดึงดูดนะครับ
ผมว่าตอนนี้มันคุมเสน่ห์ผมไปหมดทุกอย่างนะครับ
เช่นเช่นอะไรฮะ
ฮะ เอ
โอ้โห
เอาไงดีเดี๋ยวไปดูข้างโอ้โห
เจาะสลึกเลย
ขอความกรุณาอันนี้รายการออกช่อง เจ็ด HD ครับคุณ
นี่ท่านแรกก็เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาดูท่านที่สองแม่ดูนี่คุณเบียร์คุณเบียร์อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามสิบสามปีค่ะ
นี่ดูไม่ถึงเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่ถึงส่วนสูงหนูก็ไม่ถึงเหมือนกันค่ะ
คุณเบียร์ทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เบียร์เป็นฟรีแลนซ์ค่ะก็คือเอ่องาน เอ็ม ซี พิธีกรลงเสียงแล้วก็มีร้องเพลงอีเวนต์บ้าง
เดี๋ยวลองทักทายคุณผู้ชมที่เป็นวิทยุก่อนสิอ่าเชิญเลย
ท่านผู้มีเกียรติโดดพลาด
โอดโอดพลาดนี่โดดพลาด
อันนั้นมันในห้างแล้วลูกเอ้ย
ถูกใจอ่ะตลกชอบ
มารายการนี้ได้ยังไงแล้วเนี่ย
คือก็ก็เริ่มจากพอรู้ว่ามีเออมาลัยไฟเตอร์กำลังเปิดรับสมัครนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเราที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วเราก็เลยเออลองลองดูนะเผื่อจะได้เป็นโอกาสของเรา
เผื่อเป็นวันนี้เป็นโอกาสของเรา
ใช่ค่ะก็มีความหวังว่าอยากจะได้พวงมาลัยจากพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
แล้วเราจะเอาเสน่ห์อะไรที่มายั่วยวนแขกรับเชิญล่ะครับ
เสนียดเสนียดเสน่ห์เสน่ห์ก็คือความเป็นคนขี้เล่นความเป็นคนสดใสในตัวเบียร์รวมไปถึงนะคะวันนี้เห็นไหมคะที่เบียร์ใส่ถุงน่องตะข่ายมาเนี่ย
ทำไมดักปลาเหรอฮะทำไมดักปลาเหรอฮะ
ใช่จะให้ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแหค่ะที่เราจะเอามาดักพวงมาลัยของพี่ๆทุกคนให้หมดเลย
กรรมการทางซูมนี่นี่นี่เอาเลยอยากจะพูดอะไรเขาบอกเลยครับเบียร์เลย
ก็อยากจะขอทักทายนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่สะอาดพิจิตรแม่จิกเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จันทร์หนองคายแม่ละไม้เมือง แม่ แม่หนูเข้ามาหรือยังอะแม่หนูเข้ามาหรือยังอะ
อันนี้ไม่ได้เฉพาะแบบแค่ในกรุงเทพนะมาจากหลาย ๆ จังหวัดด้วยลูก
หนูท่องมาตับเดียวท่องมาตับเดียว จริง ๆ แล้วอะเบย์อยากจะมาเพื่อความสุขอะค่ะ เราชอบร้องเพลง เราก็อยากจะมอบให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีความสุข ได้มีรอยยิ้ม ส่วนเรื่องจะแบบอุ้ยเข้ารอบตกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องรองลงมา แต่ถามว่าสำคัญไหมอยากชนะไหมก็อยากค่ะ
พูดอันนี้นะ รู้เสียงเศร้าเลยทีเดียว
ดูหนูหน่อยเถอะนะอะไรอย่างเงี้ย
เราไปพบกับคนที่สามกันเลยนะอย่าบอกว่าสาวคนนี้นะเป็นสาวที่น่ากลัวมากรู้ประวัติเขาแล้วจะหนาวเพราะว่าที่บ้านทำน้ำแข็งเงี้ยไม่ใช่
สวัสดีค่ะชื่อโอสิริมาค่ะเป็นพยาบาลเรือนจำค่ะ
นี่ไงฮะหนาวไหมฮะเพราะอยู่เรือนจำนี่ก็ต้องเจอผู้ชายแบบโหดๆเยี่ยมๆเจอไหมเจอไหม
มีทุกรูปแบบเลยค่ะ
สมมติว่าผู้ชายชายฉกรรจ์อย่างผมตัวเบลอเลยเนี่ยเกือบร้อยเก้าสิบผมมาถึงชี้หน้าคุณเนี่ยอย่างเงี้ย ไป ไป เฮ้ย นี่กูกลัวไม่มีงานใช่ไหมเนี่ย โอ้โหนี่กูกลัวไม่มีงานใช่ไหม
แต่ว่าเป็นพยาบาลแล้วเนี่ยเรามาร้องเพลงไงครับ
จริงๆส่วนตัวนี่คือเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าอยากเป็นนักร้องแต่ก็คือบุพเพสันนิวาสให้ตัวเองมาเป็นพยาบาลจริงๆ
ถ้าเกิดว่าไม่เป็นพยาบาลนี่เป็นนักร้องไปแล้ว
ไม่อยากจะพูดเลยค่ะพี่เอค่ะ
พูดเถอะครับ
ถ้าหนูไม่เป็นพยาบาลนะคะคือไม่ได้แจ้งเกิดแน่นอนแม้กระทั่งคุณแม่ตั๊กก็ไม่ได้แจ้งเกิด
ไม่ได้แจ้งเกิดนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาในรายการใช่ไหม
อันนี้พี่ตั๊กถามหน่อยแม่ถามหน่อยเออผู้ต้องขังก็ต้องมีหลากหลายนะเกิดในนั้นนะมีแบบหน้าแบบสไตล์แบบคล้ายๆอย่างมิกมีบ้างไหมในนั้น
มีไหมมีไหม
หนูไม่อยากจะบอกเลยค่ะแม่คะพี่มิกนี่คือชิดซ้ายไปเลย
ไปไป
ไปแล้วมาอะไรไปแล้ว
รู้ได้ไงครับรู้ได้ไงรู้ได้ไงครับ
อะไร
รู้ได้ไง
มิกไม่ได้ไม่ได้ช่องเจ็ดก็ไม่ผ่านอย่าบอก
ปล่อยเขา ปล่อยเขา
แต่ว่าฝากไว้ด้วยนะคุณโอนะครับนี่ต่อไปเลยครับคุณเจฟฟี่มาจากเมืองนอกชื่อเจฟฟี่ฮัลโหล
I I พูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
ภาษาไทยได้นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษล่ะ
ภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลย
งั้นเราพูดภาษาไทยกันดีกว่าเจฟฟี่เป็นใครครับ
เจฟฟี่พัชรพลโคตรพงศ์นะครับ
อ๋อเป็นนักร้องประกวดเป็นนักเรียนอ้าวแล้วมาในรายการได้ยังไงครับ
เอ่อพอดีเคยไปประกวดเป็นเงาเสียงในรายการกิ๊กดูออนทัวร์ครับตอนนั้นชนะได้ที่สองมา
หวังไหมหวังว่าวันนี้ได้คล้องมาลัยไหมครับ
เอ่อวันนี้หวังจะได้ประสบการณ์มากกว่าครับ
ไม่ได้หวังว่าจะได้ถูกคล้องเลยเหรอทำไมถ่อมตัวอย่างนี้เลยครับ
<laughs>
ไหนเราต้องมั่นใจสิไหนลองลองโชว์ step ให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อย นี่นี่นี่ท่ามวยไทยนี่นี่โอ้โหโอ้โหถ้ามีเข็มขัดนี่ปั่นไปแล้วนะฮะตอนนี้ปั่นอย่างอื่นแทนเข็มขัดไปก่อน ปั่นจักรยาน ครับผมนะฮะก็ฝากน้องไปด้วยนะครับ
เป็นพระเอกหนังสั้นครับผม
กาละครั้งหนึ่งจบ
สั้นขนาดนั้นป่ะยาวหรือยาวกว่านั้นเจฟฟี่
สั้นขนาดไหนลูกสั้นเท่าพี่ไก่ไหม
สั้นมากเลยเหรอ
นี่ต่อไปนี่ครับผมนี่ท่านนี้ครับผมเชื่อว่าคนที่ดูตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขา
ผมยังไม่รู้จักตัวเองเลยผมยังไม่รู้จักตัวเองเลย
รู้จักสักนิดนึง
เอาเลยครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยคุณเอ
เออนุชา
เออนุชา
ดาวฟ้าปีน
ดาวฟ้าปีน ดาวฟ้าปีนนี่ฉายามาอย่างไง
ฉายาแห่งการควงเอวควงสว่านครับ
ควงไหนฮะ
นี่ครับนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเอาแค่น้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันในรายการเต็มๆใช่ไหม
ท่าเต้นของเขาเนี่ยนะเขาเรียกท่าอะไรนะท่าอะไรนะ
เด้าฟ้าปลิ้นเด้าฟ้าปลิ้นคือความสนุกสนานแบบถล่มทลายครับผม
ถล่มทลายเลย
ปลิ้นปลิ้นก็คือพลิกนี่แหละครับ
ปลิ้น
ฟ้าพลิกแผ่นดินพลิกนะฮะสนุกมากอย่างเงี้ย
สนุกมาก
ใช่ครับ
ไอเอลเนี่ยมันมายังไงแต่ก่อนนี่คุณนี่ร้องเพลงธรรมดาร้องเพลงหล่อๆใช่ไหม
ใช่ครับผมแต่ก่อนก็เป็นนักร้องหมอลำธรรมดาทั่วไปอ่าครับผมขึ้นไปร้องเพลงก็มีสาวๆบอกสูงยาวเขาดีเขาบอก
เขาบอกว่า
ขอดูเอวนิดนึง
โอ้โห เราคิดไหมว่าเอ้ยเราไม่ได้เราหล่อเราจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้
ผมบอกว่าพี่ผมทำไม่ได้ผมพี่ดูหน้าตาผมดิผมทำไม่ได้จริง
อะไรที่ทำให้คุณเด้าได้ครับ
ผมเด้าไปทีนึงปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ได้แบงค์พันน่ะ
นี่เด้าเพราะเงินนะเนี่ย นะแต่ว่าได้ผลนะฮะ
เด้าทีหนึ่งได้เท่าไหร่
เด้าทีละหมื่นครับ
ทีละหมื่น
จริงไหมเนี่ยเอ
จริงครับ
มีแปลว่ามีคนเคยให้มีคนจ้างอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับไหม
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับผมยังไงก็นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
ตอนนี้เลยทุกเพลงนี่เด้าตลอดเลยฮะ
ก็เป็นบางเพลงครับผมถ้าเด้าสักสี่ห้าชั่วโมงผมก็ส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาล
เออโอเค ครับผมนะก็อยากจะทราบในการที่ได้เข้าร่วมรายการแล้วในการคล้องมาลัยเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างครับ
อุ้ยของอาเป็นครั้งแรกเนาะอามาครั้งแรกแล้วก็ต้องชมเด็กๆทั้งห้าคนเก่งมากแต่คนที่เลือกมาที่มาเข้าค่ายเราสามคนอ่ะพูดถึงของตัวเองก่อนนะของตัวเองก็แบบคนนี้เขาตั้งใจมาทั้งเต้นทั้งร้องก็ชื่นชมครับแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่มาคล้องมาลัยให้น้องด้วยนะครับ
เช่นกันครับผมครั้งแรกนะครับแต่ว่าสนุกมากครับรายการสนุกมากนะครับผมแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะนะครับมอบความสนุกให้กับคุณผู้ชมนะครับผมก็ต้องชมเหมือนกันฮะความตั้งใจเข้ามาเต็มร้อยนะครับผมร้องเพลงเพราะน่ารักนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ
แต่อยากอยู่ค่ายนี้ชื่อค่ายเลยนะพูดสิ
ลูกเสือใหญ่ใหญ่ใหญ่
อยากอยู่น้องหอม
ว่าเรารับไหว เราเป็นถ้ำที่ยิ่งใหญ่
ต้นหอมนะครับ
ก็คือทุกคนแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองมี character แล้วก็เด็กที่มาในวันนี้เนี่ยคือเรื่องเสียงร้องหอมบอกเลยว่าอาจจะเป็นรอง แต่เรื่องเอวเขาเนี่ย <laughs> เอาจริงนะหอมละสายตาไม่ได้จริงๆมันก็เข้าตาเหมือนกันนะ ตรงนี้นะ อยากให้เขามาเข้าเราเหมือนกันว่าอยากเขามาเข้าทีมเราเข้าค่ายเรา
ครับผมฝากนะครับผมรายการมาลัยไฟเตอร์นะครับผมวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับผมรับรองครับว่าคุณจะได้ความสนุกความมันนะครับผมและที่สำคัญคือได้สาระแน่นอนนะครับผมฝากด้วยครับรับรองครับว่าสนุกแน่นอนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีสาระใช่ไหม
มีดิสาระมีแน่นอน
ก็คือวันก็คือวันที่มิกมาจะมีสาระ
ไม่สาระบันเทิง
ใช่
สนุกแน่
แต่ถ้าวันไหนไม่มีมิกก็จะมีสาระเลว
สาระเลวกว่าสาระแน่ติดตามนะครับมาลัยไฟเตอร์ครับ